สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มา Apple Knight ครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดเกมนี้มานานมากนะครับผมตอนนี้เนี่ย Apple Knight มันอัปเดตด่าน เก้า มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มา นานแบบ จัดๆนะครับ โอเค นะครับผม ช่วงนี้ผมอาจจะเปลี่ยนเวลาการลงคลิปนะครับ ให้มันน้อยลงนะ เพราะว่าติดงานนะครับ ติดทำงานติดอะไรด้วย นะครับผม ฮึบ อ้าว <laughs> ข้างล่างมีสิ่งนั้นก็ไม่บอกหรอกเลย เฮ้ยเดี๋ยว เออตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ ผมขอทำความเข้าใจ อืม โอเค อืม The fuck ไปไงเนี่ย กระโดดอย่างนี้เหรอ โห ยากจัง นี่กาลาดิน quest เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าย อืม อืม โดนอยู่ โอเค เห็นไหมนี่เขาบอกว่าหลุมตายใช่ไหม มาดิ ฮึ เอ่อ จะไปยังไง น่าจะต้องขึ้นไปจัดการในตัวนี้ก่อนไหม ปล่อยนี่ก่อน โอเคครับ แล้วก็น่าจะไปทางนี้นะ ไม่รู้อะ ผมคำทางไปก่อน โอเค เราเดาทางก่อนนะนะ นี่เหรอ ทางนี้เหรอ อ่ะ ลงมาก่อน โอ้ ทางนี้ ทางนี้เปิดประตูได้ ทางนี้เปิดประตูได้ อ่า ทางเชื่อมนะ น่าจะเป็นทางเชื่อมนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน คิดว่า what what มีสามมิติเลยเหรอ โผล่ไหนเนี่ย what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอีกแล้ว เอาตาย โอเค เมื่อกี้เรา พลาดตายไปนะนะ อืม กุญแจ ขอบคุณครับ เฮ้ย โอ้โหย เดี๋ยวนะ อันนี้ขึ้นยังไงไม่ให้โดน อ๋อ อันนี้มีหนามเหรอ ช่างมัน เข้าตรงนี้ ฮึบ โผล่ไหนเนี่ย กล่องเหรอ ดันมานี่เหรอ มันไปไหนอะ เอาประตูเปิด กลับ ฮะ ทางนี้ใช่ไหม เราลืมไปว่าเกมนี้ แดช ได้ โอเคครับ ลงตรงนี้มั้ง อื้อหือ บางทีผมอาจจะบังคับงงๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดเหยียบหัวมันเฉย แล้วไปไหนต่อ เดี๋ยวนะ ลงไม่ได้เหรอ ลงไม่ได้ก็ ทางเดิมครับ มีทางเดียวก็ทางเดิมนั่นแหละ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กลับไง เอ่อ หาทางกลับแป๊บ โอเค ใช่ทางนี้เหรอ ใช่ทางนี้หรือเปล่า เอา quest มาส่งก่อนนะ ไม่รู้แหละว่าใช่หรือเปล่า เอา quest มาส่งก่อน น่าจะใช่นะ อ้าว ตาย ฮึบ ฮึบ ทางนี้เหรอ ผมรู้สึกผมจะไปต่อไม่เป็น เฮ้ย นี่อะไร อ๋อ นี่ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ผมมาถูกแล้ว เฮ้ย โอเค ปล่อยตายครับ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยววิ่งกลับไปใหม่ ผมว่าผมจะต้องเปลี่ยนดาบละ ว่าจะต้องใช้ดาบที่มัน โดดได้สามทีนะครับนะ อ่า ผมจำชื่อดาบไม่ได้นะครับนะ แต่ว่ามันจะมีดาบเล่มหนึ่งที่สามารถใช้ พาสซีฟดาบก็คือโดดได้สามทีติด ผมว่าใช้นั้นน่าจะคุ้มกว่านะ หืมแล้วมันมาตอนนี้พอดี โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างที่บอกนะนะ ผมไม่เน้นเก็บนั่นอยู่ละนะนะ ผมเน้นผ่านนะครับ อ่ะ แต่แต่นี่ แต่นี่ก็เกินไป นี่ไปได้ไหม ไปได้เหรอ เอาไปได้เฉย ไปได้เฉยเลย ขอหัวใจหน่อยครับ ตัวนี้ปาระเบิดเนิมนะ เอ๊ะ ตายละ ไม่มีอะไรละ หรือว่ามีวะ ไม่มี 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 โอเค กลับครับ มันก็เป็นห้องให้ฟาร์มเฉยๆนะนะ ทางไปมันอยู่ตรงนี้ โดนไปอีกทีนึง เกือบละ เมื่อกี้เกือบโดนละ โอ้โห เฮ้ย นี่ไง นี่ ใช้ข้อดีของดาบไกลครับ โอ้โห มันอีกแล้ว เออ ผ่านแล้ว <sighs> ไป ต่อนะสิว่าผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธแป๊บ มาต่อกันที่ด่านสิบ What the fuck แล้วนะ ผมพยายามหาวิธีการสู้มันอยู่ มันตีมังกรไม่ได้เหรอ อ๋อ ตีมังกรไม่ได้นะครับ ตีมังกรไม่ได้นะครับนะ ถ้างั้นผมเปลี่ยนอาวุธแป๊บ นี่ อันนี้ ให้เป็น นี่ คาถาไฟลูกบอลเพลิง เออใช่เป็นคาถาไฟลูกบอลเพลิงนะ ไป เลยครับผม อืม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  อืม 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 เอาไป มันดีดาบพี่ฟันเร็วมาก ดาบฟันเร็วมาก โดนด้วยมาดิ ครับผมว่าผมชนะได้อยู่นะดาบผมมันก็ค่อนข้างเก่งนะนะ โอ้พลาดโถย อืม จะพยายาม play safe นะ play safe ไม่ได้ปะผมต้องออกออกไปสู้นะไม่งั้นฆ่าไม่ได้มันไม่เข้ามา อาจจะต้องรอให้มันเข้ามาหรือเปล่า เนี่ยมันไม่เข้ามานะนะ อืม จะชนะอยู่แล้วโอเคผมว่าผม พอสู้ได้ละ นี่ต้องอย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะไหม โอ้พลาดไปดอกหนึ่ง หืม เอาขึ้นบน โอเค ได้อยู่ รึบกระโดดมา ตี ตี แล้วก็หลบ ครับชิดมุมเหมือนเดิม หืมข้างบนเป็นอันนั้นแนวนะ ไม่ได้ไม่ถึงเออ เออทีเดียว เฮ้ยหืม สวยละ สวยแล้วนะ คนละทีเท่านั้น คนละที เฮ้ย เออ เข้ามาอย่างนี้ ตายสิครับ เรียบร้อยนะครับนะ โอ้ คัตซีน เขาบอกว่า ไม่มี Wizard King อีกต่อไปนะครับนะ หรือว่าเป็น พ่อมดนะไหม อืม เมืองได้กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งนะครับ ไงต่อ อ๋อ แล้วก็จบ โอเคครับผมก็คลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Apple Knight เนาะแล้วก็น่าจะจบซีรีส์มาละนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ